เพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงที่จะเพราะที่สุดในสามโลก ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณ ก๊อฟนะครับสราวุธกิงกองแก้วด้วยครับ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลอเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาจะผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนหนึ่งที่มีใจรักเธอ ในชีวิตเกิดมาสามสิบห้าปีไม่เคยทำอะไรตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะ แต่แต่แต่ ที่จริงที่จริงที่จริงตื่นเต้นกว่าแทงหวยอีกอะ หวยนี้หนึ่งในพันนะ ก็ ไม่ลองแล้วไม่ลองไม่ลองไม่ลองเดี๋ยววันนี้วันนี้มีของจะให้มีของจะให้ วันนี้แอบแอบตื่นเต้นอยู่แอบตื่นเต้นอยู่ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ก็ เมื่อคืนตอนไม่หลับมาครับเมื่อคืนตอนประมาณสามชั่วโมง คิดนี้ประมาณสองอาทิตย์ แต่สองปีเจ็ดเดือนอีกห้าวันเนี่ยจำได้ทุกวัน
พี่มีอะไรจะพูดรีบพูดผมจะฟังเขาร้องเพลงต่อละ พี่
เดี๋ยว
ไปเลย
กูเครียด
ลุยเลยพี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญพี่ใหญ่มาร้องที
พี่ พี่ณจุดจุดนี้แล้วพี่
ไม่ได้ยิน รู้รู้จักแจนมาสองปี เจ็ดเดือนกับอีกห้าวันเขาบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งพูดวัน กลัวกลัวผิดกลัวผิดแต่กูท่องกูท่องกูท่องมาอยู่กูท่องมาอยู่กูท่องมาอยู่กูท่องมากูท่องมาเรื่องที่กูท่องมา
อ๋อ พี่ใจคิดในใจแม่งเอ้ยกูบอกว่าอีกสี่วันไง
ไม่ปีที่ปีที่แล้วกูจำผิดแต่ปีนี้กูจำได้
บวกผิด อ๋อโอเค ครับ
รักแจน คือ ชีวิตนี้คง ขาดแจนไม่ได้อะ
ยัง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 ไม่เมา
หลัง หลังจากนี้ก็ ปวดขี้หรือเปล่าผมรู้ว่าปวดขี้เปล่าไม่ใช่เหรอมุ้ยน่าตลกเลยนะ ก็ moment นี้ผมว่า ผมชวนเพื่อนที่หลายๆคนที่ผมรู้สึกดี แต่ผมว่ารู้สึกดีที่สุดก็คงเป็น JAN วันนี้ผมมีของจะให้แล้วกัน ของของผมอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs>
เขารอพี่พูดจบก่อนน่ะ
พูดจบแล้วมาเลย
เอามาเลยเหรอ
วัดวัด วัดวันเกิดกูไม่ได้ให้ วันเกิดเขาถามว่าได้ของขวัญเปล่าที่จริงไม่อยากให้วันเกิดอยากให้ใกล้ๆวาเลนไทน์
ทำไมครับพี่
จะได้ว่าจะได้รู้ว่าผมรัก ให้ให้จานให้จานให้จานนิดนึงนิดนึง
โอ้ กูปูซะนานเลย
ช้าไปช้าไปอย่าอย่า
มีสอง มีสองแบบจะให้พี่จางมารับหรือผ่านผมไป
กูอย่าคุกเข่าดิกูเขิน ก๊อฟ ก็ ก๊อฟอาจไม่ไม่ดีมากพอ แต่หลังจากนี้ก็จะดูแลแจน ให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แต่งงานกับก๊อฟนะ
พี่ขอเขาพี่ต้องนั่งเดี๋ยวพี่ พี่ขอเขาพี่ต้องนั่งก่อน คุกเข่าคุกเข่าพี่คุกเข่า คุกเข่าคุกเข่า เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่มาเอาไม้มาที่ผมมานี่มา ใช่พี่ใช่
กูร้องไห้อยู่กูร้องไห้อยู่กูร้องไห้อยู่
พี่ น้ำตาลูกผู้ชายไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอพี่
ขอขอขอ moment นึง ขอไม้ขอไม้นิดนึง
เดี๋ยวผมเป็นไม้ร้อยพี่เอง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถือให้ผมถือให้พี่พูดไปเลย
เขาบอกว่าทำไมไม่บอกก่อน
ทำไมไม่บอกก่อน
ถ้าบอกจะสวยกว่านี้
นั่นแล้วแล้วกูมาอยู่บน background เนี่ยนะ
แต่แต่นี่สวยที่สุดในชีวิตแล้วเพราะสวยทุกวัน นี่อาจไม่มีค่าเท่าไหร่ แต่รักใจที่สุดชีวิตละ ไม่มีอะไรที่ทำให้ก๊อฟเลิกกับแจนได้แล้วกัน ไม่ง่ายก๊อฟนะ
น่ารักที่สุดเลย ไอ้ลูกหมา ร้องไห้เลย Yes Yes
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ท้องทะเลกว้างใหญ่ ดาวพลาวบนฝัน กลางคืนยาวนานกลางหัวใจปล่อยให้เหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเรื่องร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจรักเธอ